อ่ะลองดูนี่พี่ เข้ามาตรงนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างพี่
ก็ ขนลุกนะ
ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้มีอยู่จริง และอยากจะบอกอะไรกับข้าพเจ้า ขอดวงวิญญาณได้โปรดมาสื่อสารกับข้าพเจ้าด้วยเถิด รู้สึกขนลุกตลอดเวลาเลย เหมือนเสียงอยู่ตรงด้านขวาครับ เหมือนเสียงเดินนี่แหละ มีเสียงคนหาววะ เป็นเสียงผู้ชายหาว เมื่อกี้เหมือนบ้านมันโยกบ้านมันสั่น ผมได้ยินของเสียงของตก ข้างหมอนเลย
ตอนนี้ พอ ทำท่าจะก้าว ข้างล่างเจอตรงนู้นข้างบนมีแน่ ยังไงก็มี ไม่ดีเลยข้างบนมีผี ข้างบนมีผี
พี่เจมส์
โอ้
เป็นไงบ้างพี่
โอ้ คือตอนแรกอะผมมาตอนที่ยังไม่ได้จุดอย่างเงี้ยเนาะ ผมได้กลิ่นเหมือนน้ำอบไทยนะ
อืม
แล้วก็จุดธูปบอกเขาเสร็จปุ๊บผมก็มานอน ผมงงมากเลยว่า ผมนึกว่าเปิดพัดลม
อ้าว
แต่ลมพัดผมเนี่ยรถลมพัด
แต่เมื่อกี้ผมไม่ใช่ว่านี่เรื่องจริงนะผมเดินมาผมว่าเขาเปิดพัดลมไหมเนี่ย
ใช่เนาะมันเหมือนมีลมตามพวกเราเลยนะ
ใช่คือล
แป๊บหนึ่งนะ
ขนลุกเลยเว้ย
มันแป๊บหนึ่ง
มคือผมงงมากเลยลมพัดมาทางฝั่งเนี้ย ลมพัดมาทางฝั่ง แล้วขนก็เลยลุกตลอด ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้ชายหาว
รอนี่
ผู้ชายหาวแต่ผมว่าสงสัยจะเสียงทีมงานมั้งวะก็แต่จะ ไม่แน่ใจแต่ว่าคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามาหาวข้างล่างได้ยินถึงบนก็เรื่องแปลกใช่ไหมครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่ง ผมได้ยินเสียงเหมือน อยู่ตรงนี้ เสียงอยู่นี่ เสียงเหมือน คนเดินเนาะแต่ว่าแล้วก็อยู่จังบางจังหวะมีเสียงเหมือนบ้านโยก แล้วก็เมื่อกี้จังหวะผมนอนอยู่มันได้ยินเสียงเหมือนของตก ปุ๊กดังปุ๊ก